ปิดตำนานหนุ่มลาวปากดี คนลาวแห่มาสมน้ำหน้าด่ายับบ่นับเป็นคนในศาลลาวอีกต่อไป กับหนุ่มลาวอัดคลิปด่าคนไทยดูหมิ่นเบื้องสูงประเทศไทย แถมมีคนลาวจำนวนหลายกำลังไล่ล่าตามโต พร้อมเงินรางวัลจำนวนหลายล้านกีบ มีทั้งจับเป็นและจับตายในตอนนี้
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ สบายดีพี่น้องฟังสปป.ลาวและกับพี่น้องคนไทยเฮาสุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่พี่น้องได้เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง แล้วก็มีข้อคิด มีข้อมูลดีๆ เข้ามาได้เว้าได้จากัน เข้ามาฝากกันนะครับ ก็คือเว้าง่ายว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ผู้รู้ก็ได้ให้ความรู้กับคนที่บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือจังกรณีนี้คือกันพี่น้องนะครับ กรณีของหนุ่มลาวนะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปต่อเนื่องนะครับ พี่น้อง หนุ่มลาวเพิ่นได้ออกมาเว้านะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นก็คือเทิงด่าว่าคนไทยแบบหยาบคาย เว้าง่ายซะไปพี่น้อง เว้าแบบหยาบคายนะครับ เว้าแบบถ้าบ้านเฮากะหมาบ่รับประทานนะครับ เว้ากันตรงๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เว้าที่สำคัญก็คือเว้าดูหมิ่นสถาบันนะครับ พี่น้อง ดูหมิ่นสถาบันอันสูงสุดของคนไทยเฮานะครับ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็คือสิได้ยินได้ฟังอยู่นะครับ แล้วที่นี่นะครับ หลังๆมาก็เริ่มมีการบอกว่านะครับ ที่ได้นำเสนอคลิปไปเนาะพี่น้องอ่าทางลาวเองเพิ่นก็บอกว่าทางบริษัทของลาวหนุ่มลาวผู้นี้ได้สั่งปลดเรียบร้อยนะครับ คือไล่ออกนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วก็บ่มีสวัสดิการใดๆให้นะครับ แล้วก็สิไปเฮ็ดอิหยังเนี่ย ทางบริษัทบ่รับรู้ เพราะว่าคนผู้นี้พ้นสภาพการเป็นพนักงานแล้วนะครับ แล้วก็มีหนังสือออกมาพร้อมบอกว่าสิปรับเงินนะครับ เป็นการปรับเงินดำเนินคดีเนี่ยนะครับ สามล้านห้าแสนกีบนะครับ แล้วก็ดำเนินไอ้ทางการทางตำรวจนะครับ ดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วที่เหลือนะครับ ก็คือสิส่งโตกลับประเทศไทยไปให้อ่าทางการไทยได้ดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับ คือเราย้อนหลังไปตามที่มีคลิปที่ผ่านๆมาเนาะพี่น้อง แต่นะครับ ผมมื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องที่พี่น้องคนไทยเฮานะครับ ได้คอมเมนต์มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะครับ ว่า สิ่งนี้ที่บอกว่าสิส่งโตไปดำเนินคดีในบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยเป็นไปบ่ได้แล้วบ่มีทางนะครับ แม่นสิผิดเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือว่าคนผู้นี้เพิ่นได้เว้านะครับหนุ่มลาวเพิ่นได้เว้าเรื่องดูหมิ่นเนี่ยเพิ่นก็ได้เว้าอยู่บ้านเพิ่นแม่นบ่ครับ เพิ่นบ่ได้เว้าอยู่เมืองไทยนะครับ ฉะนั้นแล้วความผิดต่างๆก็คือเกิดอยู่ที่เมืองลาวนะครับ พี่น้องเกิดอยู่ที่ประเทศลาวนะครับลาวสิดำเนินการจั่งใดก็จั่งว่ากันนะครับ แล้วที่นี่หลายคนก็บอกว่า เป็นไปบ่ได้เด็ดขาดที่ส่งโตมาไทยนะครับ แล้วก็หลายคนเพิ่นก็บอกว่าให้คนไทยนะครับ เอาผิดก็คือต้องมีทั้งหน่วยราชการต้องมีประชาชนที่เป็นผู้เดือดร้อนหรือว่าเป็นเจ้าทุกข์เนี่ยแจ้งความเอาผิดแล้วก็ส่งหนังสือร้องขอแจ้งความไปทางลาวนั่นจังสิเป็นไปตามขั้นตอนจังสิเฮ็ดได้เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องนะครับก็คือหลายผู้หลายคนก็ให้ความคิดมาจั่งซี้นะครับ หลายคนก็บอกว่ามามาเมืองไทยนะครับจับมาเมืองไทยเพราะว่าเขามีสนธิสัญญาระหว่างประเทศกันอยู่นะครับสิได้มาดำเนินคดีในไทยนะครับ พี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือว่าไงว่าตอนนี้ยังบ่ทันเห็นอีหยังที่เป็นรูปธรรมเอาง่ายซะไปครับเป็นรูปธรรมคือเป็นเนื้อเป็นหนังบ่ทันเห็นหยังเลยตอนนี้นะครับแม้กระทั่งสื่อลาวเองนะครับยูทูบเบอร์ของลาวเพิ่นก็ได้บอกว่าที่แรกผมก็เข้าใจว่าเพิ่นได้บริษัทน่ะได้สั่งปรับแล้วก็ให้ตำรวจเอาไปดำเนินการเอาไปดำเนินคดีแล้วแม่นบ่ครับแต่ว่ามาฟังอีกมื้อหลังทางยูทูบเบอร์ทางช่องหลายๆช่องของลาวเนี่ยเพิ่นก็ได้บอกว่าตั้งค่าหัวแม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะครับก็เลยงงว่ามันเป็นจังไหนแท้สรุปแล้วก็คือบ่ทันได้จับโตเพิ่นนี่แล้วที่ว่าจับปรับเงินสามล้านห้าแสนกีบเอามาแต่ไสครับในเมื่อผู้ร้ายก็คือผู้ที่เพิ่นเว้าเนี่ยนะครับบ่ทันได้ถูกจับเลยนะครับบ่ทันได้ตำรวจก็บ่ทันได้เอาไปนะครับจนหลายคนในลาวบอกว่าอ่าสิให้รางวัลนำจับจังซั่นจังซี่จับเป็นเท่านี้จับตายจังซี่นั่นน่ะพี่น้องนั่นนะครับมันก็เลยสงสัยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นไปได้บ่นะครับหรือมันสิเงียบไปคือสายลมที่ผมบอกไปพี่น้อง แม่นบ่ครับพี่น้องคิดคิดคือผมบ่ว่ามันสิเงียบไปเป็นคือสายลมเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในลาวที่ว่าให้คนไทยหลายๆเรื่องนะครับเว้าแล้วก็ผ่านไปแม่นบ่ครับพี่น้องคิดแบบนั้นบ่นะครับคือว่าไงว่ามันเป็นพอเรื่องนี้จบไปแม่นบ่พี่น้องตั้งแต่เรื่องอ่าประธานมวยลาวยาวมาจนฮอดผู้สาวเรื่องเว้าให้ประเทศไทยเรื่องการไปเฮ็ดงานเกาหลีคือไปเกาหลีว่าไทยเจริญแล้วก็เรื่องว่าประเทศไทยมีแต่น้ำคำมีหยังสารพัดอย่างแล้วก็จนมาล่าสุดแม่นบ่พี่น้องที่หนักก็คือเพิ่นผู้ชายผู้นี้ล่ะหนุ่มลาวผู้นี้นั่นแหละครับหลายผู้หลายคนหลายคอมเมนต์นะครับพี่น้องเฮาบอกว่าเป็นไปบ่ได้ผมก็เลยมาคิดว่าคือกันนะครับเรื่องนี้อาจสิเงียบแล้วก็จบไปเลยเพราะว่าตอนนี้ทั้ง YouTube ทั้งสื่อของทั้งลาวเองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่สื่อใหญ่บ่มีเล่นหรอกครับก็มีแต่สื่อทั้ง YouTube นี่แหละที่เอามาเล่นกัน TikTok พวกนี้ล่ะพี่น้องแม่นบ่ครับที่เห็นเห็นกันนะครับเพราะว่าสิเป็นเรื่องหยังถ้ามันบ่ใหญ่อีหลีแม่นบ่พี่น้องนะครับผมว่าประเด็นจังซี่ก็อาจสิเป็นคือว่านะครับเรื่องทุกอย่างแม่นสิเข้าในมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าคนที่ก่อเรื่องคนที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยอยู่ประเทศอื่นบ่ได้อยู่บ้านเฮาแม่นบ่ครับเต็มที่ก็คือเข้ามาบ้านเฮาบ่ได้ก็แค่นั้นเองแม่นบ่พี่น้องครับมันเอาตกยกตัวอย่างครับมันมันมันมีกรณีหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆบ่พี่น้องคือมีคนลาวได้ไปจี้ชิงทรัพย์แม่นบ่ครับจี้ชิงทรัพย์ทองร้านทองแล้วก็ได้ทองออกมาแล้วก็หนีมาอยู่เมืองไทยนะครับหนีมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตำรวจไทยเป็นคนจับได้อันนี้ก็เลยให้ทางการลาวส่งไปให้ทางการลาวดำเนินคดีแม่นบ่ครับอันนี้มันก็เป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งคือเฮ็ดผิดอยู่ในบ้านเจ้าของแล้วหนีมาฝั่งอีกประเทศหนึ่งเพื่อแล้วก็รัฐทางรัฐบาลทางตำรวจนี่ได้ขอความร่วมมือจากอีกประเทศหนึ่งจับกุมเพื่อที่ส่งกลับไปเพราะมันมีอ่าเขาเอิ้นว่ามีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนอันนั้นผมก็ว่าถูกต้องนะครับแต่ว่าจังกรณีของหนุ่มลาวผู้นี้เฮาอาจสิเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง คิดคือผมบ่ครับ ผมว่ามันสิเงียบไปคือจั่งฝนลมมาปั๊บสุดท้ายมันก็หายไปจั่งซี้นะพี่น้อง พี่น้องสิว่าจั่งใดนะครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจรัฐพาเที่ยว ชาแนล คือเก่าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ